สวัสดีครับผม วันนี้นะครับ ก็เป็นวันที่ 14 นะครับ เดือน มกราคมนะครับพ.ศ. 2566 นะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนยามเช้าๆนะครับ ขณะนี้นะครับ ก็จะได้เวลาหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุทโธนะครับ ท่านจะได้จาริกธุดงค์นะครับ ได้เข้าเพิ่มเลือดนะครับ วันนี้ที่โรงพยาบาล แม่เสลียงนะครับ นี่ก็เป็น พี่น้องญาติธรรมที่ท่านรอรับพรจากหลวงตานะครับ หลังจากที่ ตักบาตรเช้าเสร็จนะครับ แล้วก็รับพรด้านใน เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็ท่านก็จะรอหลวงตาท่าน เคาะหัวให้พรอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะได้ แยกย้ายนะครับ กลับบ้านกันนะครับเนี่ย ก็ท่านก็นั่งเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชมนะครับ ตั้งแต่จุดแรกเลยนะครับ ครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ ถ่ายทอดให้ญาติธรรมของเราได้รับชมนะครับ สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนยามเช้าๆนะครับ นี้เช้านี้อากาศหนาวมากนะครับ ก็13 องศานะครับ เช้านี้ นี่ครับในระหว่างที่รอหลวงตาอยู่ตอนนี้นะครับ ผมก็จะพาเดิน รับชมพี่น้องของเรานะครับ ที่ท่านมา รอ กราบไหว้ขอพรหลวงตานะครับ ก่อนที่ นะครับ หลวงตาท่านจะเดินออกจากโรงเรียน จอมแจ้งนะครับ มิตรภาพที่193นะครับ ซึ่งโรงพยาบาลแม่เสลียงนี้ก็อยู่ ติดกับโรงเรียนนะครับเนาะ
ไปหมดเจ้า ไป หกศพ
ครับวันนี้ก็จะได้ ร่วมเดินส่งหลวงตานะครับ ถึงโรงพยาบาลนะครับ แล้วก็หลวงตาบุญชื่นท่านก็จะเพิ่มเลือดนะครับ ก็ต้องรอดูว่า วันจันทร์นี้นะครับ ตรวจเลือดแล้วก็รอฟังผลนะครับ ครับถ้ายังไงผมก็จะแจ้งญาติธรรมนะครับ เรื่อยๆนะครับเนาะ วันนี้ก็จะได้นอนที่โรงเรียน จอมแจ้งอีกนะครับ ส่วน ตอนเย็นทำวัดเย็นหรือช่วงเช้านี่ รับบิณฑบาตเช้านี่ก็ต้องรอดูว่า หลวงตาท่านบอกว่า ขออนุญาตคุณหมอก่อนว่า ทางโรงพยาบาลจะให้สวดมนต์ไหมมีการสวดมนต์ไหมหรือว่า ให้รับบิณฑบาตเช้าไหมนะครับเนาะก็ต้องอยู่กับคุณหมอนะครับ การดูแลของคุณหมอนะครับเนาะ
เพิ่นมาขายกับว่า
นะครับนี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามเช้านะครับ นี่ตัวเล็กหนาว หนาวไหมครับ หนาวเนาะ หนาวนะครับหนาวนะครับวันนี้ หมอกไม่แรงเท่าเมื่อวานนะครับเมื่อวานนี้ น้ำหมอกน้ำค้างนะครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ที่เหลือเลยพี่ที่เหลือเด็
ที่เหลือกำลังเดินมา
อ๋อ
บอกแล้วว่าให้มาต่อท้าย
อ๋อ
ก็ไม่ต้องเอาท้องหัวหรอกมันแน่นกันไปมาท้ายอยู่
<laughs>
หัวมังกรท้ายมังกรน่ะมัน็ใช่เลยแหละ
ก พี่สวนีนะครับท่านก็ได้นำข้าวกล่องมาเป็นโรงทานนะครับ2 วันแล้วนะครับวันนี้ท่านก็จะ ลาหลวงตาแล้วก็จะได้กลับลำปางไปเที่ยวที่ลำปางก่อนใช่ไหมพี่แล้วก็วันที่2จะกลับ สวิตเนาะสวิตเซอร์แลนด์นะครับ ท่านมา ที่ท่านคอมเมนต์หาผมตั้งแต่รอบก่อนโน้นนะครับท่านบอกว่า ได้ครับผมได้เลยครับผม ท่านบอกว่าเดี๋ยวมาเจอกันนะครับเนาะ พี่ท่านก็มาเจอแล้วก็ได้ร่วมบุญนะครับแล้วก็ ทำข้าวกล่องมานะครับก็ขออนุโมทนาบุญนะครับกับพี่สวนีนะครับผม นะครับเมื่อคืนนี้ผมว่าจะมาถ่ายพี่อยู่ แบตผมหมดทั้งสองเลยมัน คือผมชาร์จนี่ power bank ตัวใหญ่นี่ไว้แต่ว่า เมื่อคืนพอดีผมออกมาเข้าห้องน้ำไปอีกที หมุนติ้วติ้วผมไปเปิดดูตัวหนึ่งเหลืออยู่ขีดหนึ่งตัวหนึ่งเหลืออยู่5 ขีด ผมก็เลยปิดไลฟ์สดของ YouTube ไว้เมื่อคืนครับแต่ว่าทางเพจนี่ไม่ได้สวัสดีพี่น้องทางเพจเลยดับปึ๊ดไปเลยเมื่อคืน นะครับนี่ พี่นั้น อีกนานไหมล่ะพี่จะได้กลับมาอีกที
กะว่าอีก3 ปี
อีก3 ปีครับผม พี่ท่านบอกว่าอีก3 ปีนะครับเนาะ นี่นะครับก็ ญาติธรรมที่ท่านอยู่ต่างประเทศหลายๆคนหลายๆท่านนะครับเนาะที่เป็น FC ของตั้มดั้มซิ่งนะครับก็หลายคนหลายท่าน ท่านก็บอกว่าอยากจะมีโอกาสพี่หลายคนอยู่นะอยากจะมีโอกาสเห็นคอมเมนต์มาหาผมว่าเสี่ยตั้มเดี๋ยวถ้าพี่ได้กลับเมืองไทยเดี๋ยวจะไปเยี่ยมเดี๋ยวจะไปหาจะไปกราบหลวงตาด้วย ครับ นี่ก็พี่สวนีนี่ท่านก็มาแล้วนะครับแล้วก็พี่ๆหลายๆประเทศนะครับเนาะมีโอกาส นะครับได้กลับเมืองไทย นะครับก็ นะครับ เดินได้เลยพี่เดินได้เลยเป็นธรรมชาติครับ เป็นธรรมชาตินะครับ พี่น้องเห็นผมถ่ายทอดนะครับบอกว่าไม่กล้าเดินมานะครับอ่ะเตรียมพร้อมเลยพี่นะ มาแล้วนะหลวงตาท่านลงมาแล้วเดี๋ยวเดินไปรับหลวงตาก่อนนะครับ หลวงตามาแล้วนะครับเตรียมพร้อมเลยนะพี่นะ ครับถอดหมวกด้วยนะครับหลวงตาท่านมาก็ยกน้ำถวายท่านเลย นะครับนี่
ยังไม่ได้อนุญาตให้เดินทางต่อ
นี่ ลุงนะครับท่านลุง แจ้งรายละเอียดพี่น้องเราด้านหน้า ครับก็สวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนนะครับตอนนี้หลวงตาท่านก็ได้ออกธุดงค์แล้ว
อันนี้ไปหาน้ำเหรอ
นะวันนี้เราก็ร่วมส่งหลวงตานะครับถึงโรงพยาบาลแม่เสลียงพร้อมกันนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคนครับผม พี่หลบให้ข้างหน้าเขาถ่ายด้วยเด้อ
ครับผม ไวนะครับพี่เดินไว จับสองมือนะครับถวายน้ำดื่มจับสองมือจับเลยครับจับทั้งสองมือจับสองมือไม่ต้องประนมนั่นแหละครับ
นะครับสวัสดีญาติธรรมทุกท่านทุกคนยามเช้าๆนะครับ
โมทนาบุญครับ
เตรียมนะคุณแม่นะเตรียมยกถวายท่านเด้อ ยกเลยยกได้เลยครับยกได้เลยเด้อ ครับของที่เรานำมาถวายนะครับ
ยกนะครับยกเลยนะครับยกให้หมดทุกอย่างครับเอาวางซ้อนกันแล้วก็จับสองมือนะจ๊ะ
เจ๊กดขายละ
เป็นภาพที่งดงามนะครับญาติธรรมทุกท่านทุกคน
อย่าหยุดนะจ๊ะอย่าหยุดนะจ๊ะอย่าหยุดนะจ๊ะ
นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับที่ได้เก็บไว้ให้ญาติธรรมของเราได้รับชม เตรียมยกนะพี่นะเตรียมยกขึ้นไว้นะครับ เตรียมยกขึ้นไว้เลยครับ
สาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะ
ยกของถวายนะครับยกเลย
เดี๋ยวจะถ่ายให้สวยๆเลย
ยกน้ำวางบนโต๊ะเลยนะครับวางบนโต๊ะเลย อ๋อเนยกวนปรมัตนะโอเคโอเคปรมัตอาจารย์ สาธุครับอนุโมทนาบุญครับเนยปรมัตนะ
ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับแล้วกดกระดิ่งไว้นะครับ เพื่อรับชมนะครับคลิปใหม่ๆทางช่อง YouTube นะครับตั้มดั้มซิ่งนะครับจะทำทุกท่านทุกคน นะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ